อ่ะสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านครับ พบกับผมมานาสตอรี่ มื้อนี้กะ รอต้อนรับปู่นะครับ สู่จำปาดงนะครับ วันนี้แอดมานาก็มารออยู่ที่แยกกุดเรือคำนะครับ ตอนนี้นะ เท่าที่ได้ยินข่าวเช็คข่าวล่าสุดตอนนี้ องค์ปู่กำลังเดินทางมานะครับ ใกล้จะถึงแล้วตอนนี้เวลาประมาณนะครับ 4 ทุ่มนะครับ ตอนนี้4 ทุ่มแล้วนะครับ ที่แยกกุดเรือคำตอนนี้นะครับ เรามาชมบรรยากาศนะ ที่แยกกุดเรือคำพร้อมกันนะครับ FC นะครับเราก็รอครับทุกคน นะรอขบวนรถที่กำลังเดินทางมาเนาะ นู่นแหละครับ จากตรงนู้นแหละครับ FC นะนี่คือเส้นทางที่ปู่ปาริจิตจะเดินทางมานะครับ แยกกุดเรือคำนี่เป็นสี่แยกใหญ่ ทางนู้นไปจำปาดงนะฮะ ทางนู้นมาจากวานอนซึ่ง ล่าสุดเท่าที่เช็คมานะครับ ขบวนองค์ปู่ปาริจิตตอนนี้นะครับก็ นะครับกำลังออกจากวานอนมาเนาะ แอดมานาก็เพิ่งมาจากทุ่งนา ลุงพลมิตะกี้นี้นะครับ แล้วก็มารอที่สี่แยกกุดเรือคำ นะครับ4 ทุ่มกว่าๆครับ มาเป็นกำลังใจให้กันเวลานี้นะครับ ผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกัน นี่ฮะเราจะรอรับขบวน ปู่ปาริจิตพร้อมกันที่นี่นะฮะแล้วก็ เคลื่อนขบวนไปที่ทุ่งนาลุงพลกันเลยนะฮะ นี่เลยนะครับ ส่วนทางเส้นนี้นะครับก็จะไปนะครับ อำเภอสว่างแดนดินเนาะ อำเภอสว่างแดนดินคือไปเส้นทางนี้นะฮะ ส่วนทางนี้นะครับวานอนนิวาส เป็นขบวน นะ ปู่ปาริจิตจะเดินทางมานะครับเรารอต้อนรับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ FC ครับ มารอกันนะ ปู่ปาริจิตถึงแล้วครับ
ป้าบุญถินจำบ้านตัวเองไม่ได้อะไปทางไหน
ตรงไปเลย ตรงไปเลย
พูดจริงเหรอพี่มานา
ตรงไปหลังที่3
แล้วพี่มานามาไลฟ์สดอยู่กับใครนั่น
เอาไปเลยผมทำคลิป โอเคโอเค นะครับหลังที่3ขวามือเด้อ นี่ฮะทุกคนครับแยกกุดเรือคำของเราเนาะ ก็จะมีนี่ฮะนี่ฮะแยกกุดเรือคำ นี่ฮะเมื่อกี้ พี่จันหอมมาถามทางไปบ้านพักจำไม่ได้วันวะ นี่ เรามารอต้อนรับองค์ปู่ด้วยกันนะครับเอาบั้งไฟใครอยู่แถวนี้หน่อยเหรอ เอาใครทำบั้งไฟแถวนี้เนาะนะ เอาไหมนี่แหละครับทุกคนครับยามค่ำคืน พาทุกคนมารอต้อนรับองค์ปู่ด้วยกันครับ FC นะเอาเพิ่นไปถีกบ่ล่ะ ตรงไปอีกตรงไปอีก จำบ้านตัวเองไม่ได้เอาไม่ได้มาโดนเจ้า นอนอยู่ตั้งอาทิตย์2 อาทิตย์ยังจำไม่ได้อยู่ นี่ฮะ ระหว่างรอขบวนเนาะผมก็จะพาทุกคนมาดูป้าย นะ อ๋อเป็นป้ายภาษีโรงเรียนนะยื่นชำระภาษีนะฮะ เอาครับทุกคนครับตอนนี้ใกล้แล้วครับขบวนใกล้จะมาถึงนะฮะเพิ่งออกจากวานอนมานะครับ อีกนิดเดียวนะครับก็จะถึง ทุ่งนาลุงพลมาสันมาเนี่ยผมก็ นะมารออยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ตามขบวนเข้าไปข้างในนะครับ นะ นี่เลยนะครับ เอ้า แสดงว่าวันนี้มีอุบัติเหตุบ้าง เห็น ป้ายยุบไปแล้วนะ รอรับขบวน ปู่ปาริจิตด้วยกันนะครับทุกคนครับแยกกุดและคำมุ่งหน้าสู่จำปาดง ทุ่งนาลุงพลด้านโน้นนะครับ FC นี่ นะ ถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เห็นกันเวลานี้เนาะหลายคนก็รอติดตามอยู่นะครับ ใช้คันนี้หรือเปล่าเนาะ ค่อนข้างมาแรงนะทุกคน อ๋อนี่ของพี่นาทีนะฮะ อ๋อรถพี่นาที รถพี่นาทีนะฮะทุกคน อ่ะเดี๋ยวไปถามพี่นาทีกัน ไปถามข่าวพี่นาทีก่อนว่าขบวนปู่ถึงไหนแล้ว นะฮะ น่าจะเป็นรถพี่นาทีเนาะ ใช่ไหม เอาพี่นาที ขบวนปู่ถึงไหนแล้วครับ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วเนาะ
ครับผม
ผมมาดักรออยู่ตรงนี้เลย
ได้ครับไปดักรอตรงนู้นไม่ได้เพราะว่ามันมีซุ้มอยู่
อ๋อ
หน้าติดซุ้มอยู่
ครับผม
ซุ้มไม่ไปไม่ได้เราดูซุ้มมันตรงชิดจอดอยู่น่ะ
ชิดก็อยู่ด้านโน้นใช่ไหม
อยู่ครับอยู่ตรงซุ้มเนี้ยใกล้ๆเอง
ครับผม
ครับ
ได้ครับพี่ อ๋ออันนี้พี่ทีไปแจ้งข่าวว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับทุกคน นี่ฮะเรามารอต้อนรับปู่ด้วยกันเวลานี้ FC ครับใกล้จะถึงแล้วฮะใกล้จะถึงอีกไม่กี่อึดใจตอนนี้พี่นาทีก็ นำขบวนมาก่อนนะนำขบวนมาจากวานอนนิวาสนะ ชิดอยู่ซุ้มด้านนู้นนะครับทุกคน อีกไม่กี่อึดใจครับเราก็จะ เห็นขบวนปู่ปาริจิตเดินทางมา ไปแล้วครับ พี่นาทีก็จะไปทุ่งนานะ ส่วนเรานะครับ ส่วนผมนะครับก็จะพา FC มาดูบรรยากาศเวลานี้นะครับที่แยกกุดเรือคำ ใกล้แล้วนะครับทุกคนครับ นี่ ใกล้ละใกล้ละ อีกอึดใจเดียวครับจะมาถึงแล้ว เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยตรงมนนสว่างไอ้แยกไอ้สามแยกนนสว่างเหรอ นนสว่างบ่ มันนนสว่างใช่ไหม อีกไม่อีกจะได้อีกไม่กี่อึดใจเดียวจะถึงแล้วครับทุกคน นะพี่นาทีส่งข่าว อ๋อ เอานี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับ ตอนนี้เวลา อัปเดตล่าสุดเนาะ 4:20 น.นะครับตอนนี้พี่ทีมาแจ้งข่าวว่าถึงแยกนนสว่างแล้วนะครับ ก็จะมาถึงทุ่งนาลุงพลไวๆ นะครับ FC ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเนอะตอนนี้แยกนนสว่าง มาถึงแยกกุดเรือคำก็คงไม่กี่นาทีเนาะ แล้วก็มุ่งหน้าสู่จำปาดงทุ่งนาลุงพลเลยเนาะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับยามค่ำคืนรอต้อนรับปู่ด้วยกันที่แยกกุดเรือคำ